มาสรุป สิบ อันดับเลขขายดีจากแม่จำเนียรงวดวันที่ หนึ่ง ธันวาคม หกแปด กันครับ มาดูกันว่าเลขไหนมาแรง โค้งสุดท้ายแล้วนะครับ มาดูกันเลยว่าเลขไหนกำลังเป็นกระแสที่ต้องจับตา
แน่นอนนะครับว่าเราอ้างอิงจากใบชมพูแม่จำเนียรที่รวบรวมข้อมูลเลขขายดีทั่วประเทศ
และนี่ก็คือ สิบ อันดับเลขท้ายสองตัวที่ขายดีที่สุด แต่เคยสงสัยไหมครับว่าที่มาของเลขพวกนี้คืออะไร
ประเด็นใหญ่สุดงวดนี้เลยก็คือการออกสลากสัญจรที่จังหวัดกำแพงเพชรนี่แหละครับ
อันดับหนึ่งเลยคือ แปดสิบเจ็ด ที่เชื่อมโยงกับสลากสัญจรโดยตรงครับ ส่วนอันดับ หก เลข หกสิบเจ็ด ก็มาจากที่เดียวกันเลยครับ
อันดับ เจ็ด ก็เช่นกันครับ ห้าสิบเจ็ด ก็อยู่ในกลุ่มนี้ด้วย แล้วมันเกี่ยวข้องกันยังไง
ก็มาจากข้อมูลในพื้นที่เลยครับ ทั้งอายุท่านผู้ว่าไปจนถึงเลขครบรอบของจังหวัด
อีกกระแสที่มาแรงไม่แพ้กัน คือเรื่องปาฏิหาริย์ของคุณยายที่เสียชีวิตแล้วฟื้นครับ
จากข่าวนี้เนี่ยทำให้เลข หกสิบแปด พุ่งขึ้นมาถึงอันดับ สี่ เลยครับ ส่วนอีกเลขก็คือ แปดสิบแปด ครับ เข้ามาในอันดับที่ เก้า ที่น่าสนใจก็คือ เลขทั้งหมดนี้มาจากทะเบียนรถที่อยู่ในเหตุการณ์นั่นเองครับ แน่นอนครับว่าเลขมงคลกับเลขจากปฏิทินจีน ก็ยังคงมีบทบาทสำคัญเหมือนทุกงวด
มาดูอันดับ สอง กันบ้างครับ เลข เก้าสิบสี่ ซึ่งก็มาจากแหล่งยอดนิยมตลอดกาล
เลขนี้เป็นเลขเด่นที่ได้มาจากปฏิทินจีนในงวดนี้นั่นเองครับ ส่วนเลข สี่สิบเจ็ด ก็เป็นอีกเลขที่มีคนตามเยอะมาก เพราะเชื่อมโยงกับสัญลักษณ์สำคัญครับ
เลขนี้ไปตรงกับหมายเลขเรือใบพระที่นั่ง เอส เอส แอล สี่สิบเจ็ด พอดี ก็เลยเป็นเลขมงคลที่มาแรงมากครับ แล้วก็มาถึงเลข สิบเอ็ด ครับที่จู่ๆก็พุ่งขึ้นมาเป็นที่นิยมอย่างรวดเร็ว ที่มาก็คือภารกิจช่วยเหลืออุทกภัยทางใต้ของเรือหลวงจักรีนฤเบศร เก้าหนึ่งหนึ่ง นั่นเองครับ
ทีนี้ลองมาดูแนวทางจากสำนักอื่น ๆ ที่แม่จำเนียรรวบรวมไว้กันบ้างดีกว่าครับ อย่างของแม่น้ำหนึ่งกับม้าสีหมอกก็จะให้แนวทางที่ต่างกันไป มีทั้งเด่นบนเด่นล่างให้เลือกครับ แต่สิ่งสำคัญที่แม่จำเนียรย้ำเตือนเสมอก็คือ ทั้งหมดนี้เป็นแค่สถิติการขายนะครับ ไม่ใช่การการันตี
พอได้เห็นข้อมูลทั้งหมดนี้แล้วคำถามสุดท้ายก็คือ แล้วเลขในใจของแต่ละคน คือเลขอะไรครับ